คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตร หน่วยบน ชน2สูตรนะครับ ชนตัวเดียวด้วยนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลต่อไปนะครับ เอาละครับเรามาดูกันเลยว่าสูตรที่1คำนวณยังไงสูตรที่2คำนวณยังไงนะครับ สูตรที่1นะครับใช้หลักร้อย1ครั้งบวกหลัก10 3ครั้ง บวกหลัก10ล่าง1ครั้งบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่1 1ครั้งบวกหลักร้อยหมุนครั้งที่2 3ครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่4 1ครั้งและก็บวก5คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เดินหน้าไป2 9นะครับเช่น2แล้วก็3แล้วก็4นะครับ ต่อมาสูตรที่2ใช้หลักหมื่น1ครั้งบวกหลักพัน1ครั้งบวกหลักสิบ1ครั้งบวกหลักหน่วย1ครั้ง บวกหลักสิบล่าง4ครั้งบวก หลักสิบหมุนครั้งที่1 1ครั้งบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่1 2ครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่3 1ครั้งบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่3 2ครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่4 2ครั้งบวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่4 4ครั้งนะครับแล้วก็บวก6นะครับคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มาบวก3นะครับ อ่ะเรามาเริ่มบวกกันเลยนะครับ2 4 3 12และ2 9 0 3 1 2บวก2เป็น4 4บวก9เป็น13 13บวก3เป็น16 16บวก1เป็น17 17บวก5เป็น22นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2บวก1ได้3 3แล้วก็4นะครับ ต่อมาสูตรที่2 4 9 4 6 1 4ได้4 8 0 9 6 4แล้วก็4 4บวก9เป็น13 13บวก4เป็น17 17บวก6เป็น23 23บวก4เป็น27 27บวก8เป็น35 35บวก9เป็น40 44 39บวก5เป็น44 44บวก6ก็เป็น50 50บวก4เป็น54 54บวก4ก็เป็น58 58บวก6ก็เป็น64นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4บวก3ก็ได้7นะครับ มาดูทั้งสองสูตรชนกันตัวไหนครับชนกันที่เลข4ตัวเดียวนะครับ ต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ3 2 4นะครับ หลักหน่วยก็คือ4หลักหน่วยก็คือ4นะครับก็เข้าที่เลข4งวดต่อมานะครับ3 2 3เป็น6 2 1 2 5 1 5 1 3ได้3 6 1ได้6 3บวก6เป็น9 9บวก2เป็น11 11บวก5เป็น16 16บวก3เป็น19 19บวก6เป็น25 25บวก5เป็น30นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ0เดินหน้าไป2 9ก็คือ0แล้วก็1แล้วก็2นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ4 5 2 4 6 4 24ได้4 9 1ได้9 5 2เป็น10ได้0 0 1ได้0 4 2เป็น8ได้8 3 2เป็น6 6 4 24 4บวก5เป็น9 9บวก2เป็น11 11บวก4เป็น15 15บวก4 15บวก4เป็น19 19บวก9เป็น28 28บวก8เป็น36 36บวก6เป็น42 42บวก4ก็เป็น46 46บวก6ก็เป็น52นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2บวก3ก็ได้5นะครับทั้ง2สูตรชนกันที่เลข2ตัวเดียวนะครับ ต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ8 5 2นะครับหลักหน่วยก็คือ2นั่นเองนะครับ งวดต่อมา งวดต่อมานะครับ8 1 8 8 5 3 15ได้5 5 1ได้5 5 1ได้5 1 3ได้3 2 1ได้2นะครับ8บวก5เป็น13 13บวก5เป็น18 18บวก5เป็น23 23บวก3เป็น26 26 26บวก2ก็เป็น28 28บวก5ก็เป็น33นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ3เดินหน้าไป2 9 3แล้วก็4ก็5นะครับ ต่อมาสูตรที่2 1 1ได้1 5 2 0 2 5 2เป็น10ได้0 8 1ได้8 1 2ได้2 5 2ได้0 2 4ได้8 1บวก1ได้2 2บวก5ได้7 7บวก2ได้9 9บวก2เป็น11 11บวก8เป็น19 19บวก2เป็น21 21บวก8ก็เป็น29 29บวก6ก็เป็น35นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5บวก3ก็ได้8นะครับทั้ง2สูตรชนกันที่เลข5ตัวเดียวนะครับ ต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ8 6 5นะครับหลักหน่วยก็คือ5งวดต่อมา8 1 8สูตรที่1นะครับ6 3 18 6 1ได้6 2ได้2 2 3ได้6 9 1ได้9 8บวก8เป็น16 16บวก6เป็น22 22บวก2เป็น24 24บวก6เป็น30 30บวก9เป็น39 39บวก5ก็เป็น44นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4 4แล้วก็5ก็6นะครับ ต่อมาสูตรที่2 9 1 9 4 1 4 6 1 6 5 1 5 3 4 12ได้2 0 1 0 2 2ได้4 8 1ได้8 4 2เป็น8 9 2 18ได้8 9 4 3 6ได้6 9บวก4เป็น13 13บวก6เป็น19 19บวก5เป็น24 24บวก2เป็น26 26บวก4เป็น30 30บวก8เป็น38 38บวก8เป็น46 46บวก8เป็น54 54บวก6ก็เป็น60 60บวก6ก็เป็น66นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6 6บวก3ก็ได้9นะครับ ทั้ง2สูตรชนกันที่เลข6นะครับ ต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ3 5 6นะครับหลักหน่วยก็คือ6งวดต่อมานะครับ3 1 3 5 3 15ได้5 3 1 3 1 1ได้1 0 3ได้0 9 1ได้9 3บวก5เป็น8 8บวก3เป็น11 11บวก1เป็น12 12บวก9เป็น21 21บวก5ก็เป็น26นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6 6แล้วก็7แล้วก็8นะครับ ต่อมาสูตรที่2 0 1ได้0 6 1ได้6 5 1ได้5 6 1ได้6 1 4ได้4 3 1ได้3 1 2ได้2 0 1ได้0 2 2ได้4 2 2ได้4 9 4 3 6ได้6นะครับ6บวก5เป็น11 11บวก6เป็น17 17บวก4เป็น21 21บวก3เป็น24 24บวก2เป็น26 26บวก4เป็น30 30บวก4เป็น34 34บวก6เป็น40 40บวก6ก็เป็น46นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6บวก3ก็ได้9นะครับทั้ง2สูตรชนกันที่เลข6นะครับตัวเดียว ต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ6 4 6นะครับหลักหน่วยก็คือ6นะครับ งวดต่อมานะครับ6 1 6 4 3 12ได้2 5 1ได้5 0 1ได้0 5 3ได้5 3 1ได้3 6บวก2เป็น8 8บวก5เป็น13 13บวก5เป็น18 18บวก3เป็น21 21บวก5เป็น26นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6 6แล้วก็7แล้วก็8นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ สูตรที่2 7 1 7 4 1 4 4 1 4 6 1 6 8 4 32 8 2 4 1 4 0 2ได้0 3 1ได้3 8 2ได้6 7 2ได้4 3 4 12ได้2 7บวก4เป็น11 11บวก4เป็น15 15บวก6เป็น21 21บวก2เป็น23 23บวก4เป็น27 27บวก3เป็น30 30บวก6เป็น36 36บวก4เป็น40 40บวก2ก็เป็น42 42บวก6ก็เป็น48นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ8บวก3ก็ได้1นะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลข8นะครับตัวเดียว หลักหน่วยนะครับออกมาวันนี้ก็คือ978นะครับหลักหน่วยก็คือ8 งวดต่อมานะครับ9 1 9 7 3 21ได้1 7 1ได้7 3 1ได้3 5 3 15ได้5 5 1ได้5 9บวก1เป็น10 10บวก7เป็น17 17บวก3เป็น20 20บวก5เป็น25 25บวก5เป็น30 30บวก5ก็เป็น35นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5เดินหน้าไป2 9ก็คือ5แล้วก็6แล้วก็7นะครับ ต่อมา สูตรที่2 7 1 7 6 1 6 7 1 7 8 1 8 7 4 28ได้8 4 1 4 3 2เป็น6 2 1 2 0 2ได้0 6 2ได้2 5 4 20ได้0 7บวก6เป็น13 13บวก7เป็น20 20บวก8เป็น28 28บวก8เป็น36 36บวก4ก็เป็น40 40บวก6เป็น46 46บวก2เป็น48 48บวก2เป็น50 50บวก6ก็เป็น56นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ6 6บวก3ก็ได้9ทั้ง2สูตรชนกันที่เลข6นะครับตัวเดียวนะครับ ต่อมา3ตัวบนที่ออกก็คือ6 9 6นะครับหลักหน่วยก็คือ6อ่ะทีนี้ก็มาดูงวดนี้กันนะครับ งวดนี้ มาคำนวณกันเลย ผลลัพธ์ที่ได้เขียนไว้แล้วถูกต้องหรือเปล่าต้องมาทวนดูนะครับ6 1 6 9 3 27 5 1 5 5 3 15ได้5 6 1 6 6บวก7เป็น13 13บวก5เป็น18 18บวก5เป็น23 23บวก6เป็น29 29บวก5เป็น34นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4 4แล้วก็5แล้วก็6นะครับต่อมาสูตรที่2นะครับ2 5 1 5 9 1 9 9 1 9 6 1 6 1 4ได้4 5 1 5 5 2ได้0 8 1 8 9 2 8 4 2 8 6 4 24 5บวก9เป็น14 14บวก9เป็น23 23บวก6เป็น29 29 29บวก4 29บวก4ก็เป็น33 33บวก5ก็เป็น38 38บวก8ก็เป็น46 46บวก8ก็เป็น54 54บวก8ก็เป็น62 62บวก4ก็เป็น66 66บวก6ก็เป็น72นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2 2บวก3ก็ได้5ทั้ง2สูตรชนกันตัวไหนครับ ชนกันที่เลข5ตัวเดียวนะครับ ชนกันที่เลข5ก็ เลข5ตัวนี้นะครับ สำหรับ หน่วยบน2สูตรชนที่เลข5ตัวเดียว ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะครับซึ่งงวดนี้เป็นงวดประจำวันที่ 1 เดือนพฤศจิกายน 68 นะครับ เอาละครับก็ลองนำไปพิจารณาดูชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สวัสดี ครับ แคปเอาไว้นะครับแคปเอาไว้